พี่น้องเมนูวันนี้คือ
ไอ้หนูจะไม่เล่นกองทรายเหรอ
อ่อมนก
โอ้ยมีเห็ดแก้วเหล้า
หอมห่วย
เล่นใกล้ปลั๊กไฟไม่ได้
มาเล่นทำไม
อุ้มมาถือมา
ๆมาประทันตอนฟัก
เอาไปหอบไปเลยไปกองทราย
ว่าหอมทะลุกล้อง
มามามา
มันตูดมันเปียกหมดแล้วตูดอ่ะ
เออ
ปูแต่มันเปียกเปียกมันเปียกรวดมันนั่งรวด
เรียนติดฝาพุ่นลูกเดียวสามพุ่นโต๊ะก็งอพุ่น
ไหน
ไหนขนม
พี่ว่ามันปูหมกเขียดอ่อมเขียด
หมดยัง
เยอะมากเลยค่ะน้องควรจะทำสร้างภาษา
สั่งนี้
ใครจะกินหมูฝอยเอาปลาหมึกมาป้อนเด็กดูสิ
แกงอ่อมบ้านข่อยใส่มะละกอ
แล้วก็ยิงมาแกงให้ร้อนลงเองเองมาละป่า
รอใส่
ป่าดูเรียนไหม
ผักใส่
ก็สวยงามสิ เอาไปกินเอาเอาเนี่ย
อันนี้ผักใส่รอบสุดท้ายจบเรียบร้อย
แซ่บ